สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูข่าวเศรษฐกิจการลงทุนครั้งใหญ่ของ Haier ผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่จากจีนที่ทุ่มเงินลงทุนนับหมื่นล้านบาทตั้งฐานการผลิตในไทยเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของข่าวนี้กันนะครับ Haier ผู้นำโลกด้านเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านและนวัตกรรมประกาศลงทุนครั้งใหญ่ในไทยด้วยการเปิดโรงงานผลิตเครื่องปรับอากาศแห่งใหม่ในจังหวัดชลบุรีโครงการดังกล่าวนะครับครอบคลุมพื้นที่กว่า สามแสนสองหมื่นสี่พัน ตารางเมตรสอดคล้องกับยุทธศาสตร์อุตสาหกรรมแห่งอนาคตหรือ East Curve ของไทยและนโยบายประเทศ สี่จุดศูนย์ โดยจะรองรับทั้งตลาดภายในประเทศและตลาดส่งออกด้วยกำลังการผลิตสูงสุดมากกว่า หก ล้านเครื่องต่อปีโจอินเจียประธานกรรมการบริษัท Haier กรุ๊ปกล่าวว่าการลงทุนครั้งนี้ไม่เพียงสะท้อนความเชื่อมั่นของ Haier ที่มีต่อเศรษฐกิจไทยแต่ยังเสริมสร้างวิสัยทัศน์ในการยกระดับไทยให้เป็นฐานการผลิตเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย แถลงการบริษัทระบุว่าโรงงานแห่งนี้จะสร้างงานกว่า สามพัน อัตรา กระจายรายได้สู่ชุมชนท้องถิ่นและส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจในท้องถิ่นอย่างยั่งยืน อีกทั้งยังจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการผลิตและการส่งออกของ Haier ตอบสนองความต้องการเพิ่มขึ้นทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตะวันออกกลางและตลาดโลก ด้านนายชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรีกล่าวสุนทรพจน์ว่าการเปิดโรงงานแห่งนี้เป็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมของความร่วมมือฉันมิตรระหว่างสองประเทศสะท้อนถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนจีนต่อศักยภาพความมั่นคงและบทบาทเชิงยุทธศาสตร์ของไทยบนเวทีเศรษฐกิจโลกเว็บไซต์นิเคอิเอเชียรายงานว่าเหล่าผู้ผลิตจากจีนกำลังขยายฐานการลงทุนมาในประเทศไทยเพื่อกระจายความเสี่ยงด้านการผลิตและการส่งออกท่ามกลางความตึงเครียดทางการค้ากับสหรัฐโดยมีสองแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้ารายใหญ่จากจีนที่เพิ่งเปิดหรือเริ่มสร้างโรงงานใหม่ในไทย Haier กรุ๊ปยักษ์ใหญ่ด้านเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนได้เปิดโรงงานผลิตเครื่องปรับอากาศที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยเงินลงทุนกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทโรงงานแห่งนี้จะมีกำลังการผลิตปีละ สาม ล้านเครื่องและมีแผนขยายเป็น หก ล้านเครื่องภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยจะจ้างแรงงานมากกว่า สามพัน คน ตามข้อมูลของบริษัทเครื่องปรับอากาศจำนวน ห้าแสน เครื่องจะถูกจัดจำหน่ายในประเทศส่วนที่เหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตทั้งหมดจะถูกส่งออกไปยังต่างประเทศทั่วโลก โดยโรงงานดังกล่าวนะครับตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า สองร้อย ไร่ที่นิคมอุตสาหกรรม Wha Eastern Seaboard สาม จังหวัดชลบุรี การลงทุนในครั้งนี้นะครับถือเป็นการลงทุนครั้งสำคัญของบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จะมาเป็นหนึ่งในพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยเกิดการจ้างงานหลายพันตำแหน่งเกิดการส่งออกสร้างเม็ดเงินสร้างรายได้ให้กับประเทศนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆหรือข่าวอื่นๆที่น่าสนใจเราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไปขอบคุณข่าวจากกรุงเทพธุรกิจสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ